ขี่รถกำลังจะกลับแต่ว่าลอดใต้สะพานแล้วไม่รู้อีกท่าไหนคนขับก็เมาสุดท้ายตกข้างทาง คือผู้หญิงอ่ะเจ็บนะคะส่วนผู้ชายหายไปไหนก็ไม่รู้ไปดูคลิปกันค่ะ อุตส่าห์บันทึกภาพได้ด้วยนะ
อ๋อ
อุตส่าห์บันทึกภาพได้ด้วยนะไม่พ้นสะพานจ้า
โอ้ย
อะตกข้างทางปังหล่นตูบทั้งหมดเลย
เออ
นักข่าวสมุทรปราการค่ะไปเจอชายหญิงคู่นี้พอดิบพอดีเลยนะคะ จะเข้าไปช่วยนั่นแหละก็เลยได้คลิปนี้เข้ามาพอดีเลยนะคะจังหวะได้พอดีเลยผู้ชายไม่ยอมให้ฝ่ายหญิงซ้อนท้ายนักข่าวด้วยบอกก็จะพากลับเองนักข่าวกับกู้ภัยก็เป็นห่วงไงคะขี่ตามไปสุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดี นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงมีคลิปตามไปด้วย ฝ่ายหญิงหัวฟาดกับคานปูนตอหม้อหัวแตกเลือดออกเยอะมากนะส่วนผู้ชายค่ะเอาจริงนอนอยู่ลุกเองก็ไม่ได้เมาก็เมาได้แต่โบกมือหย่อยๆ หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปมอเตอร์ไซค์เอาขึ้นมาได้นะคะฝ่ายหญิงหัวแตกอย่างที่เราเห็นภาพ น่ะผู้ชายก็สตาร์ทเครื่องขี่ไปเองเฉยไหนบอกจะพาผู้หญิงกลับบ้านด้วยไง พอเอารถขึ้นได้ขี่ไปเฉยทิ้งผู้หญิงจ้า เนี่ยสภาพ สภาพค่ะ ไว้พอทำแผลให้ผู้หญิงเสร็จนักข่าวกู้ภัยก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาลจุฬารัตน์สิบเอ็ด ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์คืออะไรผู้หญิงมาบอกไม่ใช่ผัวค่ะเป็นแค่เพื่อนเฉยๆน่าเอาเป็นว่าตอนนี้ส่างเมาแล้วจำทุกอย่างได้หรือเปล่าฝ่ายชายว่าทิ้งเพื่อนไว้ตรงนี้ โอ้โหอันนี้เมาแล้วขับนะคะจริงๆเป็นคดีได้เลยค่ะ
เออทางมันก็ไม่ได้แบบแคบมากนะถ้าสมมติว่าไม่เมาก็คงจะขี่ผ่านไปได้สบายๆ
อืม ค่ะ
<laughs> นี่เมาไม่เป็นท่าเลยครับ